คราวนี้
ข่าวเชลซีของปีเตอร์โบด
เห็นเมื่อสักครู่โค้ชแอคถามถึงอาเดรียนราบิโอดอย
<laughs> โอดอยเฉย
โอดอยโอดอย
อ๋อโอดอยเฉย คือมีครับมีข่าวลือที่ต้องบอกว่าต้องเป็นคนตามข่าวเชลซีจริง
กี่รอบแล้วเนี่ยข่าว
ๆครับ
ๆถึง
ของโอดอยเนี่ย
ไม่อันนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง อันนี้ต้องคนตามข่าวเชลซีลึกจริงๆ
เออ
ถึงจะรู้ว่าเฮ้ยมันน่าสนใจ
เอาเฮ้ยกวนดูซี่ไปอยู่เชลซีแล้วเหรอ
ไม่ใช่นั้นแอมพาดูรูปเก่าครับผม
อ๋อโอเคโทษโทษโทษ
ข่าวบอกว่า เชลซีเตรียมประกาศต่อสัญญากับคาลัมฮัสซันโอดอยในเร็วๆนี้หรืออาจจะเป็นสัปดาห์หน้า สาเหตุเพราะอะไรสาเหตุเพราะว่าคุณจำข่าวที่เอ็นโกโลกองเต้ไปงานแต่งลูกสาวของแฟนบอลเชลซีคนหนึ่งได้ไหม
นักธุรกิจ
อ่า
จำได้
คนนั้นชื่อแฟรงค์คาริต
ครับ
แล้วแฟรงค์คาริตเนี่ยแหละเป็นคนโพสต์ลงในทวิตเตอร์ของตัวเองเลย เขาบอกว่า ผมได้ยินข่าวมาว่าโอดอยต่อสัญญาแล้วเตรียมรอฟังประกาศอย่างเป็นทางการได้เลยพวกเรา
อ่า
ซึ่งอันนี้มันก็อาจจะยังน้ำหนักไม่เยอะ
อืม
แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ Account Twitter ชื่อว่า Carefree Youth
ครับ
ซึ่ง เป็น Account ที่โคตรวงในของเชลซี วงในยิ่งกว่าแมตต์ลออีก
<laughs> มีแม่งกับแม่ลอยอีก
เพราะเขาบอกว่าน่าจะเป็นคนในสโมสร
เออ อ่าอ่า
เขาไม่ได้พูดแบบตรงๆแต่เขาโพสต์เป็นอีโมจิ3อัน
เป็นอะไรบ้าง
อันแรกเป็นรูปกระดาษเอกสารนะอีกอันนึงเป็นรูปมือถือปากกาเซ็น
อ่า
และอีกอันนึงคือกดไลค์ เขาก็เลยคาดการณ์กันว่าเฮ้ย Account Carefree Youth เนี่ยโพสต์ต่อจากแฟรงค์คาริตเนี่ย อาจจะหมายถึงว่าโอดอยต่อสัญญาแล้วจริงๆหรือเปล่า
อ๋อ
กระดาษ
กระดาษปากกากดไลค์
ปากกา
เขาอาจจะหมายถึงว่าเป็น symbol ใหม่ที่เอาไว้เล่นแทนค้อนกรรไกรกระดาษเปล่าเอาเหรอคุณออกกระดาษน
ปล่อยยิงชุบเหรอ
ไม่ใช่
ะ
ทำไมคุณ
ออกปากกานะแล้วก็ออกกดไลค์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ฉีกเนี่ย
คนเราเล่นมุกมันต้องฉีก
แต่ว่าผมเห็นแฟนเชลซีไปแซวกัน
เออ
อ๋อต่อสัญญาวิลเลียนเหรอครับ
เออ
<laughs> นะก็ดูกันต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดแบบดูจาก ทฤษฎีเนี้ยแล้วผมก็ตาม Account Carefree Youth มานาน
อ่า
แม่นจริงแล้วบางทีข่าวบางข่าวบอกเรื่อง squad ลงทะเบียนยูฟ่าใครขึ้นเครื่องบินไปบ้างใครขึ้นรถบัสไปบ้างเนี่ย
ตรงหมด
ตรงหมด
อืม
ตรงเพราะว่าน่าจะเป็นคนวงในสโมสรให้เขา
ต่อสักทีเถอะ
รู้ว่าเป็นช่างภาพ
นะต่อสักทีเถอะพ่อนะ
เออเออต่อเถอะ
นะครับ